ปะ สวัสดีค่ะทุกคน เจออีกแล้วนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เมนูแซ่บๆอีกแล้ว นี่ ไส้ค่ะ ควันยังอุ่นๆอยู่เลย นี่ค่ะไส้ เรามากินไส้วัวต้มกันนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม ซีฟู้ด แซ่บๆเหมือนเคยค่ะ ตั้งมาตรงนี้เนาะ ตั้งตรงนี้แล้วกัน อันนี้พวงที่หนึ่ง กินได้หมดนะคะเพื่อนๆ พวงหนึ่งค่ะได้ โอเค ผักก็มีแตงกวา แครอทนี่ค่ะ แล้วก็มีแรดิชนะคะ แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งสีขาว ชัว นิ่มๆอืม อร่อยค่ะเพื่อนๆมันๆไส้ไม่เหนียว นี่ อืม ไม่เหม็นด้วยไส้ไม่เหม็น ล้างเกลือหลายรอบค่ะ อืม แครอท อืม แครอทมันๆหวานๆอืมแซ่บ อืม ต้มสองชั่วโมง อืม อร่อยค่ะทุกคน อืม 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 คำใหญ่ๆเลย อืม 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 แซ่บมากเพื่อนๆ อืม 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 แซ่บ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  กินน้ำจิ้มเยอะๆอืม อืม ใช่แบบมันมัน ข้างในมันจะมีแบบเหมือนมันๆอ่ะ มันมันนิ่มๆ จิ้มลงไปในน้ำจิ้มอืม อร่อยสุดๆอืม อืม อืมไส้วัวต้มค่ะ แครอทน่ารักเนาะเล็ก มาค่ะเพื่อนอืม อืม อืม หน่อไม้ฝรั่งขาว ก็เหมือนรสชาติเหมือน เหมือนสีเขียวอะค่ะเพิ่งกินครั้งแรกเหมือนเพิ่งกินครั้งแรกค่ะเพื่อน อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมคะเนี่ยอืม อืม ไส้ข้างในมันมันนะเพื่อนๆอืม อืม น้ำจิ้มในถ้วยสุดท้ายแล้ว ไฟมันจ้ากันไปปะ อยากกินละสิใช่ไหมมามามา อืม พวงนี้เก็บพวงนี้เก็บเอาไว้ทอดอันนี้เหลือนิดหน่อย มากเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ